พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเอเสเคียลบทที่ 13 ข้อที่ 19 บันทึกว่า พวกเจ้าได้ลบหลู่เราท่ามกลางประชากรของเรา ด้วยเห็นแก่ข้าวบาเล่ไม่กี่กำมือ และขนมปังไม่กี่ชิ้น คนที่ไม่ควรจะตาย เจ้าก็ทำให้ตายเสีย คนที่ไม่ควรไว้ชีวิต เจ้าก็ไว้ชีวิต โดยที่เจ้าพูดเท็จต่อประชากรของเราที่ฟังคำเท็จ ข้อคิดจากพระวจนะ พฤติกรรมที่ลบหลู่พระเจ้า 1. การเห็นแก่ทรัพย์สินมากกว่าความชอบธรรม เห็นแก่เรื่องวัตถุมากกว่าเรื่องจิตวิญญาณ 2. การปล่อยให้คนชอบธรรมถูกทำลาย การไม่ปกป้องคนชอบธรรม 3. การปล่อยให้คนอธรรมทำตามใจตัวเอง ไม่ห้าม ไม่เตือน ไม่หยุดยั้งความอธรรม 4. การพูดเท็จและสนับสนุนให้คนฟังความเท็จ ไม่ฟังและไม่พูดความจริง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ